กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมแต่เหรียญที่ระลึกรุ่นนี้นะครับออกในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่สวนสงฆ์แกแปะนะครับ นี่ฮะก็เป็นเหรียญรุ่นที่ได้รับความนิยมนะครับผมจัดสร้างเป็นที่ระลึกในวาระครบรอบอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบสองปีของหลวงปู่นะครับภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลารุ่นนี้กันนะครับผม ก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญนะครับรูปทรงไข่ ขนาดส่วนสูงนะครับผม ส่วนล่างจนถึงจรดหูเหรียญนี่จะอยู่ประมาณ สามจุดสอง เซนติเมตรนะครับผมความกว้างจะอยู่ที่สองเซนติเมตรนะครับ ก็ตรงกลางจะเป็นรูปหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทในลักษณะ ผินข้างแบบครึ่งองค์นะครับผมนี่ฮะรายละเอียดค่อนข้างที่จะ สวยงามไม่ว่าจะเป็นไรพระศกนะครับผมรอยเหี่ยวย่นบริเวณ หางตากระพุ้งแก้มนะครับผมริ้วจีวรต่างๆถือว่า แกะพิมพ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติมากๆนะครับผมด้านล่างก็จะเป็น ชื่อรุ่นนะครับผมรุ่นเหนือดวงนะครับผมทางด้านหน้าและด้านหลังก็จะมีอักขระลายยันต์เป็นอุณาโลมนะครับผมก็จะมี โค้ดสลอในวงกลมนะครับผมลักษณะจะต้อง คมชัดเจนนะครับผมหางสอสลานะครับผมจะไม่ยาวมากนะครับผมจะเป็นหางแบบสั้นตัวหนังสือเรียวเล็กนะครับผมตอกจากด้านหน้า กระแทกไปด้านหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วบางเหรียญที่กระแทก ใช้แรงหน่อยก็จะ ลักษณะจะดุ้งไปด้านหลังนะครับผมจะเป็นปูดดุ้งตามแรงกระแทกไปด้านหลังนะครับผมบางเหรียญที่กระแทกไม่แรงนะครับผมก็จะไม่มีแต่ถ้าเหรียญในลักษณะถอดพิมพ์นะครับผมจะไม่มีลักษณะดุ้งแล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับผมตัวหนังสือ ด้านบนเขียน สวนสงฆ์แกเปะนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมแล้วก็ ตัวหนังสือนะครับผมกับขอบ ด้านข้างเนี่ยจะต้องมีระยะช่องไฟที่ห่างกันนะครับผม ตัวหนังสือ ระหว่างงองูกับจอจานนะครับผมจะมีช่องไฟจะไม่ชิดกันมากจนเกินไปนะครับตัวหนังสือเป็นแท่ง นูนเด่นนะครับผมอักษรด้านล่างเขียนหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับผม ชนมายุ อายุ เจ็ดสิบห้าปีนะครับผม บริเวณ ตัวหนังสือนะครับจะต้องเป็นแท่งชัดเจนนะครับผมไม่ตื้นเบอร์หรือว่า มีระดับความสูงที่ใกล้เคียงกับพื้นมากจนเกินไปนะครับผมไม่มีรอยขีดกากหรือว่าจุด ใต้คำว่าปีหรือว่าด้านบนด้านล่างทั้งสิ้นนะครับผมตัวหนังสือจะต้อง มีความคมชัดเจนนะครับผมอักขระลายยันต์ในส่วนกลางนะครับผมนี่ฮะก็จะมีตัวหนังสือแถวบนนะครับผมซึ่งจะมีกำกับโดยอุณาโลมนะครับผมแล้วก็อีกสองแถวกลางนี่นะครับก็จะเป็นอักษรธรรมแถวละสี่ตัวนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมแถวที่ จะเรียกว่าสามหรือสี่ดีนะครับเนี่ยประมาณนี้ครับดูว่าเป็นแท่งสวยงามดีนะครับผมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบสองนะครับผมเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับผมพลิกหูเหรียญด้านข้างนะครับผม จากทางฝั่ง ด้านหน้าของหลวงปู่พลิกมาด้านขวานะครับผมจะเห็นได้ว่า ขอบเหรียญนะครับผมนี่ฮะบริเวณนี้จะมีความ เว้าเข้ามานิดนึงนะครับผมขีดบริเวณชายสังฆาตินะครับอยู่ตรงนี้ครับจะเห็นเป็นขีดยาวๆล่องลึกอยู่นะครับผม นี่ฮะเหรียญในปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะ ได้รับความนิยมเป็นอันมากนะครับผมแม้กระทั่งเนื้อล่างๆอย่าง เหรียญ เนื้อทองแดงก็ตามนะครับผมเหรียญเนื้อทองเหลืองก็ตามนะครับผมในปัจจุบันนี่ถือว่ามูลค่านี่กับ ปีที่สร้างนี่ถือว่าดีดขึ้นมาเป็นอย่างมากน่าจะมาจากคำว่าเหนือดวงแล้วก็ประสบการณ์ของผู้ใช้นะครับผม ก็พลิกจากร้ายกลายดีนะครับผมโชคชะตาหรือว่าการทำมาหากิน แบบปกติที่ผ่านมานี่อาจจะไม่ประสบผลมากนักนะครับผมแต่พอได้อาราธนาเหรียญก็ ต่างมีกำลังใจในการทำมาหากินมีโชคลาภจากสัมมาอาชีพนะครับผมสมกับ ชื่อเหรียญว่าเหนือดวงนะครับผมนี่ฮะ ก็เป็นเหรียญที่ ปีไม่ลึกมากนะครับผมแต่ก็ได้รับความนิยมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วของเก๊ทำเลียนแบบนี้ก็เป็นธรรมดานะครับผมก็มีออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมสังเกตรายละเอียด รอยเหี่ยวย่นรอยอะไรต่างๆ ให้ดีๆนะครับผมเนื้อผิวก็แม้จะเป็นปีไม่ลึกนะครับผมก็จะต้องมีความแห้งไม่สดจนเกินไปนะครับ นี่ฮะ เหรียญสวยๆก็จะมีเหลือบม่วงบ้างแต่ว่าก็ไม่มากจนเกินไปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆพี่ๆต้องการจะชมรายละเอียดเหรียญในรุ่นต่างๆของหลวงปู่มหาศิลานี่ผมโอ๋บ้านสวนก็ได้ลงไว้เพื่อเป็นการเผยแผ่กิตติคุณบูรพาจารย์ไว้ในหลายๆคลิปนะครับก็สามารถย้อนกลับ ไป ดูเทปเก่าๆได้นะครับสวัสดีครับ